น้ำนะได้จักรยานใหม่แล้ว มันนิ่มโชคมันไม่นิ่ม
เวฟร้อยสิบไอปีสองพันเก้า
น่าจะรุ่นผู้ใหญ่บ้าน
นะครับคันนี้ ลูกห้าสามนะครับ ลูกห้าสาม พร้อมด้วย หัวฉีดหกรูเจนะครับ หกรูเจ วันนี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมด้วย รีแมปกล่องนะครับอืมรีแมป โดย ทอมอเตอร์ประโคนชัยนะครับ ผู้รีแมป โดย ช่างบุญหอครับผมอ่ะจัดให้หน่อย อ่ะว่าจะเป็นยังไง
แล้วจะได้บอกคนนั้นป๋าบอก
ติดเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยครับ กล่องเดิมครับ โอ้ยเจ้าของนี่ไล่น็อต ไม่ธรรมดานะครับนี่โอ้ถึงว่าจะเป็นสองพันเก้า แต่ไล่น็อตแบบ กำลังถอดหาจุกไว้สำหรับรีแมปนะครับ รุ่นนี้ อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ
ขนาดท่อเดิมนั่นน่ะ
โอ้ อ้าวเสียบไม่เข้า อ่ะ อ่ะทดสอบเสียงนะครับ อันนี้ ตัวนี้ปลดไปที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันนะครับเพราะว่ามีสปริงวาลด้วยอ่ะ สปริงวาลใส่อันแต่งไปแล้ว อ่ะเร่งฟังเสียงหน่อยสิเจ้าของ อ่าดูกว่าเก่าเยอะ อ่าขับดูก่อนไหม
หางปลาแล้ว
จะขับดูยังไงนะครับทุกอย่างแล้วเบรกหน้ามีไหม อ่าดับเครื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งก่อน ไอ้ไอ้ตัวนี้ อ่านะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นสองพันเก้า ลูกห้าสามแคม แคมแต่งเบอร์หนึ่ง พร้อมกับรีแมปนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบเพราะว่าเจ้าของมีสปริงวาลแต่งด้วยนะครับ และยังไม่พอนะครับคันนี้ เบรกหลังนะครับ
ไม่มีหางปลาด้วย
ทำอย่างแรงเลยหางปลาไม่มี เบรกหลังไม่มีนะครับยังยังไม่พอนะครับ <laughs> เบรกหน้าก็ไม่มีนะครับ อารีแมปเสร็จแล้วใครจะลงนะครับเจ้าของลองไหมครับ
เรายังไม่ได้
<laughs> เอาไม่ลงแล้วทำไงล่ะครับ
แล้วถ้ามีหางปลายึดเราไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว ทำแรงนะครับแต่ระบบเบรกไม่มีเลย อ่ะวุ้นหอลองไหม
เดี๋ยวรองเท้าขาดอีก
เออคันนี้ลองต้องใช้รองเท้าดิ แต่ตอนนั้นเรายังไม่ทำแรงเนาะ อ่าโอเค แล้วแต่เจ้าของอ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้ผ่าน